ก็สำหรับใครที่คิดถึงน้องลิซ่านะคะ ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเตรียมกลับมาอย่างยิ่งใหญ่เกรียงไกรอย่างแน่นอนนะจ๊ะ แอดก็กำลังพูดถึงนี่ละค่ะ บรรยากาศของเซลีนนั่นเองนะคะ อันนี้ที่ไทยนะที่สยามพารากอนนะจ๊ะ ก็มีเพื่อนๆถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลยค่ะ ความปังนี้ก็คือเซลีนนะคะ เขาก็กำลังปรับปรุงนู่นนี่นั่นนะ เตรียมจะเปิดใหม่นะคะ แล้วดูภาพด้านหน้าซะก่อนนะคะ โอ้โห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  จัดเต็มจัดหนักค่ะ เหมือนเขารู้ใจนะ ว่าอะไรจะถูกใจคนไทยที่สุดนะคะ ก็ต้องน้องลิสของเราเนี่ยแหละค่ะ ภาพคอลเลกชันล่าสุดนะคะ ก็ขึ้นปังๆกันไปแบบนี้เลยนะ รับรองว่าเดี๋ยวจะเรียกนะคะ ทั้งเงินบาทเงินหยวนเงินเยนอะไร โอ้โหจำนวนมหาศาลเลย ที่ใครนะ นักท่องเที่ยวใครแวะมาไทยเนี่ย ยังไงต้องมาแวะช็อปเซลีนอย่างแน่นอนนะทุกคน จะว่าไปตอนนี้น้องเงียบแบบเงียบเชียบ เงียบกริบแบบนี้เลยนะคะ แต่แอดเชื่อว่านี่แหละเวลาเงียบมากๆนะ นึกถึงสึนามินะทุกคน พายุมาทีนี้คือโหมกระหน่ำแน่นอนนะคะ เชื่อว่าน้องต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์เรา เพราะอะไรรู้ป่ะ เท่าที่แอดรู้จักมาเนี่ย <laughs> แหมรู้จักเหมือนเจอน้องทุกวันนะ ก็เจอจริงๆแหละ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับน้องทุกวันจริงๆนะคะ น้องเป็นคนขยันค่ะ แล้วก็ชอบทำงานมาก ก็เลยเชื่อว่ารับรองมีเซอร์ไพรส์มัมหมี่ทั้งหลายอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ชาวจีนเขาก็ตีประเด็นการนี้ไปสนใจนะ เรื่องที่น้องลิสหายไป แล้วก็ เขาไปลุ้นกันค่ะ เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนน่ะ จะได้เห็นน้อง งงไหม ทำไมเขาลุ้นจะได้เห็นน้องช่วงต้นเดือน เขามีการอ้างอิงค่ะ เขาบอกว่าเป็นวันเกิดคุณเฟรด อ่ะ อันนี้เขาพูดนะ แอดไม่รู้นะ เพราะแอดก็ไม่ได้ตามคุณเฟรด ไม่รู้หรอกว่าเขาเกิดเมื่อไหร่ เขาบอกว่า อุ้ย น่าจะได้เห็นภาพน้องไปฉลองวันเกิดสินู่นนี่นั่น แต่ก็ไม่มี มันดูผิดปกติ อ่ะ เขาบอกผิดปกติแล้วหนึ่ง เขาดันไปมีภาพแล้วก็มีกระทู้นี้ขึ้นมาค่ะทุกคน อันนี้คือไปกันใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวลองดูภาพกันก่อนนะ ก็มีภาพนี้ขึ้นมาค่ะ เทียบกันเลย2รูปนะคะ แล้วก็เขียนข้อความฟังแล้วใจเย็นๆก่อนนะ อย่าเพิ่งขึ้นนะ เพราะว่าตอนแอดเห็นข้อความแอดก็ขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งนะ ก็บอกว่าลูกชายคนที่3ของหลุยส์วิตตองได้เปลี่ยนคู่ครองแล้วอย่างเป็นทางการ และความฝันของลิซ่าที่จะกลายเป็นครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดก็สิ้นสุดลงนะคะ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์เป็นพันเลยทุกคน คือ อย่างมั่วอย่างปั่นอย่างอิจฉานะทุกคน แล้วดูข้อความสุดท้ายสิ โอ้โห เลวทรามได้ใจจริงๆเลยนะ คราวนี้ก็เข้าใจผิดกันไปใหญ่นะ อันนี้เป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหม แต่ที่มันพีคไปกว่านั้นก็คือแอดลองไปหาข้อมูลดู แล้วก็งงหนักมาก คือคุณเฟเดริกผมยาวไวมาก ผมยาวไวเวอร์ มีฟาร์มผมเหมือนน้องลิสหรือเปล่า หรือว่ามีแบ่งกันใช้ใช่ไหมนะ ก่อนจะเล่าต่อว่าสรุปนะ ผู้ชายในภาพคือใครนะจ๊ะ ขอแวบนิดนึงค่ะ สิ่งที่น่าสนใจใครยังสนใจเสื้อแบบเจนนี่ที่ใส่ที่ Final Concert ที่ Korea นะคะ สอบถามแอดมาได้รวมไปถึง keychain น่ารักน่ารักฟันกบป๊อปของสาวๆด้วยนะจ๊ะ ทักไลน์ Apinews ค่ะ ไปกันต่อว่าแต่ในภาพคือใคร เพราะว่าในภาพเนี่ยไม่ใช่คุณเฟส คุณเฟสเขายังผมสั้นอยู่เลย ที่เราเจอเขาไปตรงนู้นตรงนี้กับน้องลิสนะ อันนี้คือคุณจีนค่ะ จีนนี่คือเป็นน้องของคุณเฟเดริกอีกที งงไหม คือเขาหน้าคล้ายกันนะคะ แล้วเขาก็ถ่ายรูปกับหวานใจของเขา ซึ่งมีคนเอามาประโคมข่าวว่าเนี่ยคุณเฟสมีรักใหม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ซึ่งท้ายสุดเนี่ยนะ คือเราก็ไม่สามารถจะยืนยันได้หรอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นยังไง ใครคบใครจริงไม่จริงเนาะ จนกว่าเจ้าตัวทั้งสองฝั่งสองฝ่ายกี่ฝั่งก็แล้วแต่เนี่ยจะออกมายืนยันเอง แต่การที่เห็นคุณเฟสเนี่ยตามน้องลิสไปตรงนู้นตรงนี้เราก็คาดเดากันว่าความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะพิเศษใช่ไหม ซึ่งพอมามีภาพคนหน้าคล้ายคุณเฟสก็เลยตีเหมาไปว่าเนี่ยคุณเฟสแล้วก็ไปเดทใหม่ ซึ่งอันนั้นไม่ใช่ นั่นคือน้องชายเขากับแฟนน้องเขา นะ ก็ลงข่าวเป็นห่วงน้องลิสกันใหญ่นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น แอดก็งงมากนะ เพราะมันจะมีทั้งคนที่แบบดีใจชอบให้น้องโสดแบบนี้ กับคนที่แบบเสียใจ เอ้ยทำไมล่ะชอบคู่นี้นะ แบบอยู่ด้วยกันแล้วโอเค แบบเหมือนที่ใน TikTok ก็ผุดความเป็นแบบทำเป็นเรื่องราวของน้องลิสกับคุณเฟสขึ้นมาเต็มไปหมดนะ หลายเพจหลายอะไรนะ แล้วก็มีพวกที่มันรอค่ะทุกคน พวกที่มันรอโจมตีนะ คิดแค่ว่า โอ้น้องลิสก็จะไปได้เป็นแบบเป็นทายาทกับคนที่รวยอันดับหนึ่งในโลกแล้วนู่นนี่นั่น ซึ่งตลกคนมี black card อยู่ในมือเขาไม่คิดอย่างนั้นล่ะค่ะ เป็นแอดมีด้วยตัวแอดเองก็ไม่ได้ไปอะไรกับใครล่ะค่ะ จะคบไม่คบมันก็ไม่ได้เป็นปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอมาถล่มเขาว่าเขาจะคบได้ไปหลอดไม่หลอดอะไรเนาะเขาไม่สะทกสะท้านล่ะค่ะ เพราะน้องลิสเขามีกินไปจนโอ้ยหลายชั่วโคตรเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นไอ้พวกแอนตี้เนี่ยคือดูตังในบัญชีตัวเองก่อนที่จะไปห่วงไปซ้ำเติมคนอื่นอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เลยบอกว่าบางทีชาวจีนก็ห่วงผิดจุดเหมือนกันห่วงว่าเลิกลาหรือเปล่าน้องลิสหายไปไหน hurt ไหมก็คือเหมาไปว่าที่น้องลิสหายไปคือ hurt คืองงหนักมากนะคะ แล้วก็ยังคงเข้าใจผิดกันอยู่ค่ะว่านั่นคือคุณเฟสนะคะไม่ใช่นะคะนั่นคือน้องชายนะทุกคน ซึ่งไม่รู้ไปเอาข่าวมาจากไหนแล้วแบบต่อๆกันอะปล่อยต่อๆกันอะงงหนักมากนะพอแอดเห็นภาพของสองคนเนี้ยน้องชายกับแฟนน้องเนี่ยเห็นมาจากหลายเพจเหมือนกันก็เลยคิดว่าน่าจะแชร์กันไปแล้วก็เข้าใจผิดกันไปใหญ่โตมากเลยค่ะ อ่ะซึ่งถ้าใครมองเผินๆนะ ก็เขาก็มีความคล้ายกันอยู่นะคะสองคนพี่น้องนี่ดูมีแววตาสี ฟ้าเทานะโอ้สวยเหลือเกินนะ ออร่าครอบครัวที่รวยที่สุดในโลกนะยิ้มเขาก็เหมือนกันเป๊ะเลยนะคะแต่อย่างที่แอดบอกฟาร์มผมฟาร์มใจเผลอแป๊บเดียวคุณเฟสจะผมอะไรแบบเป็นรอนเงางามผมยาวไวขนาดนี้บ่จ้ายนะคะซึ่งต่างคนก็ต่างเป็น CEO นะคุณเฟสเขาเป็น CEO Tag Heuer นะส่วนคุณจีนก็เป็นระดับบอส big boss ของหลุยส์วิตตองนะคะเป็นแบบนาฬิกาหลุยอะไรแบบนี้คือคุณพ่อเขาก็ค่อยกระจายกระจายกันดูแลอาณาจักรของเขาไปนะจ๊ะแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าคุณจีนจะอายุน้อยที่สุดนะคะในบรรดา5คนก็คือเป็นน้องเล็กที่สุดนั่นแหละนะประมาณนี้นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ บอกแอนหน่อยไม่งงเนาะหน้าตาเหมือนกันแล้วก็ยังแบบครอบครองแบรนด์หรูเหมือนกันด้วย นะแต่คนไหนจะได้ครอบครองใจหนูลิสก็รอดูกันเอาเองค่ะรอน้องลิสแถลงต่อไปจ้า